โอ้ย ไปที่ไหนก็ เจอแต่ความ
ทำไม โอ้เครียดไม่ได้เครียดไม่ได้นะเครียดไม่ได้
มันเครียดอ่ะมันไม่รู้ไงมองไปทาง อะไรอ่านเปิดเปิดข่าวใช่ไหมฮะก็มีแต่ข่าวที่มันเครียด
อืม
นะฮะ จับกระเป๋าตังค์ดูควักเงินมาก็เครียด
อืม
มองเงินในบัญชีก็
ก็เครียด
นะฮะ เออมองบ้านเมืองเรานะฮะโอ้โหดูใครจะขึ้นมาเอ้าโอ้ย โอ้โหโอ้โหไม่ขึ้นเลยฮะ คนไทยนะฮะมันก็เครียดนะฮะ
เครียด
ยิ่งเป็นมือของท่านท่านนี้นะฮะ
อืม
ใครมีมือลักษณะทำนองนี้นะฮะ โอ้โหเรียกว่าต้องระมัดระวังตัวเองอย่างสูงนะฮะ มือแบบไหน ที่เราจะอยากจะเตือนมากไม่งั้นมะเร็งถามหาแน่นอนเลย
ค่ะ
นะฮะนี่นะฮะมือแบบนี้ฮะ
ค่ะ มือนิ่มเหลวเนี่ยจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่าย นะคะอะไรหน่อยก็โอ๊ยอะไรหน่อยก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม นิ่มเหลว
นิ่มเหลวมือนิ่มเนี่ยจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่าย
นิ่มเหลวจะดูยังไง
ก็จับบีบสิ
จับแล้วมันเหลวเปียวเลยนะฮะ
ไม่ถึงว่าไม่ก็ถึงยังยังมาตอยขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
นะจะนิ่มๆ
นิ่มๆนะฮะดูแล้วนิ่มๆอืม
อ่านิ่มๆนะคะคือเซนซิทีฟง่ายแต่ไม่ได้มองนิ่มเหลวแล้วจะเป็นเอ่อนะต้องดูหลายจุด
อ่าดูในจุดหนึ่ง
จุดที่สองร่องผิวหนังเห็นไหมฮะเส้นยิบไปหมด คิดมาก
อ๋อ
นะคะ เส้นที่สาม ชุดอย่างที่สามเส้นสมองเรียบ เรียบลงมาเนี่ยเห็นไหมฮะไม่มีสนุกสนานเฮฮาเลย
ครับ
นะคะ
อ๋อ
แล้วเส้นชีวิตสั้นตรงนี้ถือว่าสั้นนี่ค่ะตรงนี้ใจร้อน
อ๋อ
นะคะพกไว้เต็มตัวเลยเห็นไหมนี่เส้นหลักเบลอแล้ว
ครับเส้นหลักเส้นหลักค่อนข้างจะเบลอๆฮะ
เนี่ยค่ะเส้นใจเนี่ยเห็นไหมมันแตกแขนงมาแล้วเนี่ย
เส้นชีวิตนะฮะเส้น
เห็นไหมฮะ มันแตกอย่างเงี้ยคือปรี๊ดง่ายเห็นไหมเส้นสมอง
เส้นสมองก็
เส้นสมองก็ขาดเป็นช่วงๆเส้นใจก็ขาดเป็นช่วงๆไม่ระงับอารมณ์ไม่มีความอดทนและเป็นคนจุกจิกจู้จี้มือนิ่มด้วย
เส้นใจก็เออ
คือไม่มีสรณะอะไรเลย ลำบาก นะคะมาดูมือขวาอีก
อืม
เห็นไหมฮะ ดูมือขวา เดี๋ยว
จะรอดไหมนะครับคนนี้
มือขวาก็เห็นไหมฮะโอ้โหเส้นสมองเรื่องงานก็เครียดตกเนปจูนเลย
อ๋อ
เห็นไหมฮะเครียดง่ายนะคะ แล้วก็ ร่องผิวหนังก็ละเอียดมากเห็นไหมฮะ
อืม
เส้นใจกับเส้นสมองก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะตีบนะคะ
อืม อืม
คนนี้นะคะ
มือก็นิ่มเหลวอีก
มือก็นิ่มอีกนะคะแล้วดูอ่าเนี่ยฉะนั้นเป็นคนเซนซิทีฟผลสุดท้ายคนนี้
อ๋อ
ถ้ามีอายุอยู่เกินห้าสิบขึ้นไป
ถือว่าถือว่า
ประมาณตั้งแต่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเป็นต้นไป คนนี้ไม่ตายง่ายค่ะ
ก็ดีดีครับ
อ่าแต่มันอมโลกค่ะ
โอ้โห
เนี่ยตัดตลอด
ไม่ดีใช่ไหม
นะตัด ตัดมือขวาธุรกิจทำไม่สะดวกเลย
คือ
ตัดมือซ้าย เห็นไหมฮะ บานขนาดนี้คนนี้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุตายค่ะ
คือ
ก่อนตายเนี่ย หนัก
อืม
ต้องแก้ไข ด้วย การปฏิบัติกรรมฐาน
อย่างที่เราว่ากันนะฮะ
ใช่ค่ะปล่อยวางนะคะฉะนั้นต้องแก้นี่
ต้องเร่งเลยนะ
ขัดคำสั่งพระพุทธเจ้าไปซะทุกอย่าง
โอ
ไม่ปล่อ้ยวางไม่
อืม
อะไรอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหนี่นะ
นะคะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ได้เถียงว่าเงินคุณไม่ขาดไม่ได้เถียง
ครับ
วิกตอรี่เกิดตลอดทำงานหลายอย่างเงินไม่ขาด เห็นไหมฮะ แต่ได้เงินไปรักษาตัวพอไหมเห็นไหมฮะทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็หมุนตลอด
จริงสำหรับผมนะครับ
อืม
สำหรับตัวผมนะ คิดว่าวิชาที่สูงสุดซึ่งแบบว่าต้องฝึกกันทุกคนนะ
อืม อืม
ไม่ฝึกแล้วซวยแน่
ค่ะ
เพราะว่าไม่ยังไงทุกชีวิตนะครับมันต้องมีอุปสรรคหนักหนาเข้ามานะฮะ
แน่นอนค่ะ
เอาเรียกว่าทุกชีวิตต้องในอย่างเนี้ยอย่างวิชาลายมือเนี่ยฮะเส้นใจคุณต้องเจอแน่ไม่ยังไงมันก็ต้องเจอ
อืม
ไม่ว่าคุณจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเอ่อชีวิตแบบชิลแล้วแบบทางโล่งตลอดนะฮะแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ
เมื่อมีเส้นตัดบนมือ
มันต้องมา
แต่ว่ามันจะมาในลักษณะบางคนทำบุญไว้ดี
อ่า
นะคะทำบุญไว้ดีช่วงนั้นก็ไม่ได้เอาไปนั่นอะไรการค้าเขาก็ไปเรื่อยๆแต่อาจจะช้าลงหรอกช่วงนั้น
ครับ
อยากเอาเงินไปซื้อที่
ครับ
พี่ก็บอกว่าถ้าซื้อแล้วก็จมนะ
ครับ
ก็มีลูกค้ามาหาพี่อยู่คนหนึ่ง
ครับ
ไปดูที่ราชบุรีเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
บอกว่าเมื่อเนี่ยคุณเจอเส้นใจมาเนี่ยย้อนอดีตให้ก็ได้เขาบอกอ๋อผมเจอในปีสี่สิบมั้ง
ครับ อืม ครับอืม
นะคะหุ้นเนี่ยล่วงเลย
อืม
บอกนะถ้าตอนนั้นคุณเล่นหุ้นต้องระวังนะเขาบอก
อืม
ผมไม่ผมรู้ว่าล่วงผมไปช้อนตอนมันสี่ร้อยจุด
อืม
ถ้าพี่บอกถ้าช้อนคุณต้องถือยาวสองปีกว่านะเขาบอกผมถือสองปีถึงสามปีกำไรไม่รู้กี่เท่าตัวมันต้องรู้จังหวะนะ
อืม อืม ครับ
เรารู้จังหวะแต่ตรงนั้นต้องจม
ครับ
ถ้าขายตอนนั้นก็เจ๊ง
อืม
นะเราก็ต้องรู้ว่าจังหวะนี้ถือแล้วต้องยาวนะซื้อที่แล้วก็ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะแต่ถ้ามาเปิดร้านอาหารเนี่ย มันเจ๊งแน่นอนมันทำไม่ได้แต่ถ้าโรงงานคุณบอกจะเอาผมตอบแทนภายในปีหนึ่งพี่บอกไม่ได้ถ้า
อืม อืม อืม
โรงงานต้องใช้สามปีแต่คุณต้องผจญปัญหาคุณไหวไหม
อืม ครับ
ถ้านักการเมืองก็สบาย
ครับ
ถ้าเจอเส้นใจนะฮะ ใครที่อายุสี่
อ่า
ใครเล่นการเมืองช่วงอายุสี่สอง สี่สี่ระวังตัว
ส่วนมากมันจะเจอในจังหวะนั้น
โอ้โหก็เจอแล้วเละฮะ
ฝ่าด่านต้อง
ยาก
ฝ่าค่อยๆค่อยๆฝ่าไป กว่าจะให้มันผ่านพ้นไปได้นะฮะมันก็อย่างที่ว่า
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้
ใช่ใช่
นะคะมันไม่ทันกัน
นะฮะ ก็เรียกว่า
เพราะเส้นใจมันตัดไม่ได้ตัดครึ่งปีนะมันจัดทีเดียวสามปีนะ
โอ้
สามสี่ปีนะ
ครับครับ
เวลามันลงทีอืม
ก็เรียกว่านะฮะก็ทุกอย่างนะฮะมันก็จะต้องมี อุปสรรคมาท้าทายชีวิตนะฮะแต่บางคน
อืม เนี่ยเห็นไหมคุณเก่งอยากให้เห็นเนี่ยเส้นเนี้ยเห็นไหม
ยัง ครับ อ่า
เส้นใจเนี่ยดูนะคะ
อ่า
เวลามันตัดเนี่ยมองเล็กๆเห็นไหมคะ เนี่ยตัดตรงเนี้ยเข้าไปสามปีแล้วนะ
อืม เส้นหลักมันจะใหญ่นะ
อ่ามันใหญ่พอตัดสามปีพบพอจะเชิดไปไอ้ตัวนี้ดันฟั่มสวนลงมาอีกไง
<laughs> อ่า
พอจะขึ้นตัวนี้อ่ะโอ้โหจากนี่มันจะขึ้นตัวเนี้ยสี่ห้าปีนะ
อ่า อ่า
ฝ่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้แล้ว
ครับ
ไม่ทันการค่ะนะอย่าเล่นการเมืองนะถ้าเจอเส้นใจอ่ะโดน
อืม ครับ อืม
เละแน่
อืมอืม
คดีความด้วยนะคดีความก็พ่ายแพ้
ครับ อืม
ตำแหน่งก็หลุด
ครับ
ค่ะ
อืมอ้าว
อ่ะ
ก็เรียกว่า ใครอยากจะทำอะไรนะฮะถ้าเป็นผมนะครับ เพื่อความเซฟปลอดภัยนะฮะ ลายมือเรา มีมือเอามือให้พี่พี่พี่พัชนีดู เอาละครับแม่นะฮะเรียกว่า
โอเคนะคะ เห็นไหมงานอีรันพันตู
ครับครับ
นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ